สวัสดีครับ JT ฟาร์มครับ ตอนนี้มาส่งนกให้เฮียครับนี่ชุดที่เรามาส่งให้เฮียรอบที่แล้วครับผม โอ้ทำไมแกเลี้ยงนกได้เสมอกันจังเลยน่ะ สวยมากเลยครับชุดนี้เห็นไหมครับผม เป็นกับคนเลี้ยงนะครับผมอย่ามาโทษนกนะครับผมใครเลี้ยงดีก็โตเร็วครับผม อันนี้ก็จะเป็นชุดใหม่ที่แกสั่งอีกนะครับ นี่ก็จะเป็นชุดนี้เลย นี่กำลังจะเอาลงครับ ผู้สองเมียสาม เดี๋ยวจะเอานกออกกันนะครับ
สวัสดีครับ JT ฟาร์มครับผม วันนี้เราจะไปส่งลูกนกกระจอกเทศกันนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่จังหวัดศรีสะเกษกันนะครับผม บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นอ่าบ้านเฮียแกนะครับผม ก็น่าจะเป็นโรงงานครับผม ตอนนี้แกก็ปิดปรับปรุงครับผม ก็เลยอยากจะลองธุรกิจใหม่คือการเลี้ยงนกกระจอกเทศครับ แกก็สั่งลูกนกกับเราไปแล้ว ห้าตัวครับผม ตอนนี้ก็มีพนักงานของแกนะมาเปิดประตูให้เรานะครับผม ข้างในข้างในก็จะเป็นโกดังนะครับผม เป็นโกดังเป็นโรงงานครับผม กำลังปิดตัวทำงานอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาส่งให้แกครับผม ท่านใดที่สนใจลูกนกกระจอกเทศก็สามารถโทรติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม ตอนนี้เราก็ยังพอมีลูกพันธุ์นกกระจอกเทศไว้แบ่งเกษตรกรผู้ที่สนใจนะครับผม ก็ทักกันเข้ามาครับ นี่ครับบริเวณที่จะมาส่งลูกนกกระจอกเทศให้แกนะครับผม แกก็จะนอนอยู่ด้านหลังครับ นอนเฝ้าโรงงานกับแฟนแกนะครับผม กับเมียอยู่ตรงนี้กันนะครับผม ลูกนกเราก็จะส่งไว้อยู่ตรงด้านหลังนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งครับที่แกสั่งเป็นผู้สองเมียสามตัวครับผม รอบแรกก็ผู้สองเมียสามเหมือนกันครับผม เราก็จะไปดูความเติบโตของนกชุดเอ่อของนกชุดแรกของแกนะครับผม นี่ครับนกชุดแรกของแกที่เรามาส่งไว้นะครับ โอ้โห โตเสมอกันดีมากนะครับผม ก็น่าจะเดือนเกือบจะเข้าสองเดือนแล้วนะครับผม ก็ตัวใหญ่ดีมากเลยครับผม